ขอโอกาส ครูบาอาจารย์เนาะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ฟังธรรม เช้าวันอังคาร ที่ 20 มิถุนา 2526 เฮ้ย 2566 อีกแล้ว ไม่ใช่บอกหวย เช้านี้ นะ อากาศดีมาก หลังจาก ฝนตกมาหลายวันเนาะ เช้านี้ก็แดด อากาศดีมาก อะไรจะดี ก็ไม่เท่าใจดีหรอกเนาะ ใจสำคัญใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกอย่างเกิดที่ใจ ดับที่ใจ พวกเราก็ได้ยินบ่อยๆในโวหารนี้ สำหรับพระสิ้นคิด ไม่ใช่ว่า ดับ กิเลส ที่ไหนเลยหลวงตาบอกว่าดับที่จิตนี่แหละ ดับตรงจิตนี่แหละ ถ้าไม่มีจิตไม่มีใจโลกนี้ก็ไม่มีโลกไหนก็ไม่มี สิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมี เมื่อมีเหตุ ย่อมมีผล ดับที่เหตุ ผลก็ไม่มี พวกเรา ลูกหลาน ชาวพุทธ ลูกหลานพระกรรมฐานเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆก็ได้สูญเสีย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่แสงญาณวโร ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญองค์หนึ่ง พวกเรา ลูกหลาน จะทำยังไงที่จะบูชา ก็คือการปฏิบัติบูชาเท่านั้น เป็นบูชาอันสูงสุด เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ขอน้อมนำการปฏิบัติ เพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาคุณของพระพุทธเจ้า พวกเรา เห็นภัยเห็นภัยเห็นโทษ ของการเกิด เห็นความไม่เที่ยง ของธรรมชาติตัวนี้ สาเหตุของการตาย ก็คือการเกิดนี่แหละ มีเกิด ตั้งอยู่ ดับไป นั่นเป็นสัจจะ เป็นความจริงอันประเสริฐ ทุกวันนี้ ชาวโลกอยู่ด้วยความเพลินอยู่ด้วยความประมาท อยู่ด้วยความไม่รู้ ภัยอันคุกคามอยู่ตลอดวินาที คืออนิจจังทุกขังอนัตตา โลกนี้ ทุกอย่างเกิดจากเหตุจากปัจจัยมีเหตุมีปัจจัย มนุษย์ ทุกคนในโลกนี้ พยายามจะเอาชนะธรรมชาติ โดยเฉพาะเอาชนะคนอื่น ซึ่งเป็นการขัด ต่อหลักของธรรมชาติ พระพุทธเจ้าสอนว่าการเอาชนะที่เด็ดขาดคือการเอาชนะตัวเอง การศึกษาสูงสุดคือการศึกษาตัวเราเอง เพราะตำราต่างๆไม่ว่าเรียนสายไหน ก็มนุษย์นี่แหละเป็นคนเขียนตำรานั้นๆขึ้น นะ ถ้าใจยังมีกิเลสคลองอยู่ นะ นั่นแหละคือการประมาทคือการนิ่งนอนใจ เพราะฉะนั้น พุทธบริษัททั้งหลาย ถ้ามองลงสู่ใจจะเห็นภัยของการเกิด การตั้งอยู่การดับไป มีสติ ใช้สติ ไม่ใช้อารมณ์ เมื่อใดบุคคลใดเป็นทาส อารมณ์เหล่านั้น เราจะตกอยู่ ในความประมาท อารมณ์ชั่ววูบอาจนำทุกข์มาให้ยาวนาน ความยุติธรรม คำว่ายุติธรรมยุติธรรม ต้องยุติที่ตัวเราเอง ถ้าเรามีความยุติธรรมกับตัวเราเองแล้วความยุติธรรมนั้น ก็จะเผื่อแผ่ไปแก่ โลกแก่ทุกคน การจะคบคนดี ไม่ยากเลย เราก็สร้างตัวเองให้เป็นคนดี แล้วก็คบกับตัวเองนั่นแหละเรียกว่า ดีเลิศ ดีจริงๆต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ถึงเรียกว่าดี แต่ถ้ายังเบียดเบียนอยู่เขาเรียกดีแต่ปากดีแต่เปลือก รู้ให้รู้เข้าถึงใจไม่ใช่รู้แต่ปาก การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ธรรมะ รู้ด้วยใจ ไม่ได้เข้าถึงด้วยความคิดไม่ได้รู้เพราะความคิด คิดว่ารู้กับรู้ว่าคิดนี่ต่างกันนักหนา รู้ทันความคิด นี่เรียกว่าบัณฑิต เรียกว่ารู้ทันตัวเอง ถ้าคิดว่ารู้ก็จะกลายเป็นอัตตา ก่อนจะหลงสิ่งอื่นหลงคนอื่นต้องหลงตัวเองนี่แหละก่อน เพราะฉะนั้นตนจึงเป็น จุดเริ่มต้น แห่งการเรียนรู้ ปัจจตังเวทิตโบวินยูหิ วินยูชนรู้ได้เฉพาะตน แต่ส่วนมากมันจะไปรู้คนอื่นรู้ข้างนอก นี่โลกเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดา การเวลาเปลี่ยนไป สังคมเปลี่ยนไปสังคมก็คือคนนี่แหละเปลี่ยนไป เมื่อศีลธรรม ห่างออกจากใจคนมากเท่าไหร่ ความเดือดร้อนความเร่าร้อนความทุกข์ก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น คนก็จะเต็มไปด้วยอัตตาเต็มไปด้วยกิเลสเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว หรือเรียกว่า แล้งน้ำใจ ศีลธรรม เป็นตัวจำแยกจำแนก ให้คนต่างจากสัตว์ นอกนั้น ลองคิดดูจะอยู่กันยังไง ถ้าใจนี้ แห้งแล้งขาดศีลขาดธรรม โลกก็จะเต็มไปด้วยกิเลส ที่ว่าโลกเจริญกิเลสเจริญ ธรรมะไม่เคยล้าสมัย เพราะธรรมะคือคนคือใจคน เมื่อใจคนขาดธรรมะ ใจคนนั้นก็จะกลายเป็นสัตว์ ที่ดุร้าย น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้น ศาสนา ถึงเกี่ยวกับเรื่องว่าใจคนนั่นเอง เพราะฉะนั้น เรามาเพื่อดูใจตัวเองฝึกใจตัวเองอบรมใจตัวเองขัดใจตัวเอง จนไม่มีใจ เมื่อใจเบาบางลงทุกขณะทุกขณะจนไม่มีใจเรียกว่าผู้ ไม่มีตัวตน ผู้เข้าถึงแห่งความเป็นสุญญตา เนาะหรือพ้นออกจากทุกข์นั่นเองเนาะ เช้านี้หลวงตาก็พูด สัพเพเหระไปเรื่อยๆตอนที่พระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีได้พิจารณาอาหาร นะ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์เป็นขวัญเป็นกำลังใจนะ ให้ผู้ ไปทำ ผู้สนใจเรื่องตัวตนเรื่องตัวเอง เนาะ ทุกวันทุกเช้านอกจากป่วย ก็ไม่ได้พูด วันนี้ ก็ ตั้งใจรับพรมาแล้วกัน ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวานาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ